ครับวันนี้เรามีผู้โชคดีที่ได้รับมอเตอร์ไซค์มาด้วย
อยู่ด้านนี้
นั่งยิ้มรออยู่นานแล้ว
อยากรู้เหมือนกันว่าเขาส่งมากี่ฝา
งั้นไปคุยกับเขาบ้างไหม
เลยครับ
ขออนุญาตทั้งสามท่านนะครับ
คุณชนะลงไปคุยกับผู้โชคดีหน่อยนะคะเผื่อเขาจะโชคดีบ้าง
สวัสดีทุกท่านเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยากจะทราบจังเลยผู้โชคดีบางส่วนที่มาในวันนี้เนี่ยมาจากจังหวัดอะไรกันบ้างนี่มีป้ายชื่อติดเอาไว้แล้วด้วยนะ
ค่ะ
เริ่มที่ท่านแรกนะครับ คุณรุ่งโรจน์มาจากจังหวัดไหนครับ
ปทุมธานีครับผม
ปทุมธานี
ครับ
ปทุมธานีแล้วคุณรุ่งโรจน์ส่งมากี่ฝายังไงฮะ
ประมาณ 30 ฝาครับ
30 ฝา
ครับผม
เห็นพี่เมื่อกี้ไหมฝาเดียวเองนะ
ใช่ ตื่นเต้นแทนนี่
ตื่นเต้นแทนเลยเนาะเอาพี่ด้านหน้าละครับ คุณสมัครส่งมากี่ฝาครับ
ฝาเดียวครับ
ฝาเดียว นี่ก็ฝาเดียว
นี่ไง
ไปส่งอีกไหมเผื่อได้
อย่าส่งอยู่ครับ
ส่งอีกส่งอีก
ส่งมาฝาเดียวแล้วได้ด้วย
ครับ
โอ้โหมาจากจังหวัดไหนครับเนี่ย
กรุงเทพครับ
กรุงเทพเนาะเอาละแล้วด้านหลังล่ะครับ
ข้าวพรครับ40 ฝาค่ะ
40 ฝาโอ้เราก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้โชคดีนะไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาคนนี้ล่ะครับ
ส่งมา3 ฝาค่ะ
3 ฝาเท่านั้นเองจากจังหวัดไหนครับเนี่ย
สระบุรีค่ะ
โอ้โห3 ฝาก็ถือว่าน้อยนะเป็นผู้โชคดีด้วยแล้วด้านหลังล่ะครับ
มาจากจังหวัดจันทบุรีครับ
จันทบุรีส่งกี่ฝา
20 กว่าฝาครับ
20 กว่าฝาขิงนะเนี่ยขิงนะเนี่ยได้เหมือนกันนะแล้วท่านนั้นล่ะครับ
มาจากนนทบุรีครับผม
นนทบุรีเอางี้ไปคุยกับนนทบุรีหน่อยนนทบุรีเนี่ยบ้านเกิดผมด้วยผมเกิดที่นนทบุรีนะ
เป็นคนนนท์
อ้าวคุณพงศิษฐ์สวัสดีนะครับจากนนทบุรีส่งมากี่ฝานะ
ประมาณ 20 ฝา
20 ฝาตอนส่งเราคิดในใจได้ไหมว่าต้องได้แน่
ไม่นะครับไม่ได้คิดนะครับ
งั้นอยากรู้จังเลยวินาทีที่เรารู้ว่าเป็นผู้โชคดีแล้วมีขบวนคาราบาวไปหาถึงที่บ้านความรู้สึกตอนนั้นเป็นไงผมเข้าใจเราดีใจแต่มันตื่นเต้นแบบไหนช่วยเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ตื่นเต้นมากเลยครับนั่งไม่ติดห้องเลยครับ
นั่งไม่ติดเลยเหรอ
ครับ
ตอนที่รู้ตัวเป็นผู้โชคดีทีมงานเขาโทรมาเนี่ยตอนนั้นเราทำอะไรอยู่
ก็ตอนนั้นก็นั่งทำงานอยู่ครับ
เหรอ
ครับผม
โอ้ทำงานไม่เป็นสุขเลยนะ
เดินออกมาข้างนอกเดินเข้าเดินออกเลย
เดินเข้าเดินออกเพื่อนถามไหมว่าเป็นอะไร
ก็ถามครับ
แล้วเราบอกเขาไหมว่าเราเป็นผู้โชคดี
ครับผม
โอ้เหรออ่ะได้มอเตอร์ไซค์ไปแล้วเราไปต่อยอดสร้างอาชีพยังไงครับ
ก็จะได้เอาไปทำงานครับผม
เราไปใช้ในที่ทำงานนั่นเลยเนาะ
ครับติดต่องานอย่างนี้ครับผมว่าเป็นช่างเชื่อมครับผม
ขอเป็นช่างเชื่อม
ครับ
ใส่น้ำตาลเยอะไหม คนละเชื่อม ก็ปิดไปเท่ไปเลยนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ
ท่านนี้คุณสมนึกบ้างนะคุณสมนึกจากที่ไหนนะขออีกที
จันทบุรีครับ
จันทบุรีส่งมาเยอะอยู่เหมือนกัน
ครับ
40 ใช่ไหม
20 ครับ
20 นะอ่ะ20 ฝาความรู้สึกของเราที่แบบได้เป็นผู้โชคดีเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ก็ดีใจครับเพราะว่าปกติเป็นอาชีพเกษตรกรอยู่แล้วครับ
เกษตรกรอยู่แล้วมีสวนมีนามีไร่ประมาณนี้แล้วเราจะใช้รถมอเตอร์ไซค์คันนี้ไปต่อยอดสร้างอาชีพยังไงบ้างเอ่ย
ก็ให้แฟนขี่ไปทำงานครับเพราะว่า
แฟนเหรอ
ครับ
มีอะไรก็ให้หมดเลยเนาะ
ครับ
ยิ้มยิ้มยิ้มอ่ะก็ถือว่าเป็นผู้โชคดียินดีด้วยนะครับด้านหน้าบ้างดีกว่าสุภาพสตรีสวัสดีครับคุณจารุณี
ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยวินาทีที่เรารู้ว่าเป็นผู้โชคดีเนี่ยเกิดอะไรขึ้นในใจเรา
ไม่ค่อยเชื่อค่ะ
ตอนแรกไม่เชื่อนะ
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นยังไง
ก็ตกใจอยู่นะคะว่าเอ๊ะส่งไป3ฝาได้ด้วยเหรอ
ส่งไปแค่3ฝา
ค่ะ
ได้ด้วยเหรอได้สิฝาเดียวเขายังได้ล้านเลยอะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> แล้วจะไปต่อยอดสร้างอาชีพยังไงเห็นบอกเป็นแม่คงแม่ค้าใช่ไหม
ค่ะเมื่อก่อนคือเป็นพนักงานบริษัทเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าช่วงยุคโควิดอะค่ะตกงาน
ครับ โอ
ก็เลย้เปลี่ยนอาชีพมาเป็นค้าขายค่ะขายข้าวกล่องตลาดนัด
ครับ ก็เดี๋ยวว่าจะไปใช้ในการต่อยอดอาชีพด้วย
ใช่ค่ะเอามอเตอร์ไซค์ไปต่อพ่วงอะค่ะ
สุดยอดเลยคร
สุดยอดสุดยัอดขอบคุณมากๆแสดงความยินดีกับทุกๆคนผู้โชคดีที่ได้รับไป
บ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
คุณชนะกลับมานี่กลับมา
นะแต่ละคนเนาะก็ส่งมาหลากหลายฝาแต่ก็ล้วนแล้วเป็นผู้โชคดีจริงๆนะคะนี่แค่ส่วนหนึ่ง
บางส่วน
ใช่เพราะว่าเราจับจริงแจกจริงใครเนี่ยยิ่งส่งมากก็ยิ่งมีสิทธิ์มากด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะและสำหรับมอเตอร์ไซค์ Honda New Click 125 คันที่ 30 สำหรับวันนี้จะเป็นของผู้โชคดีท่านไหนไปลุ้นพร้อมๆกันเลย
ล้านแรกแตกไปแล้วยินดีกับผู้โชคดีที่ได้เป็นเศรษฐีด้วยนะครับ แต่วันนี้โชคจากแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 2 ยังไม่หมดเพียงเท่านี้เราไปลุ้นโชคกับมอเตอร์ไซค์ลาย limited edition สุดเท่คันที่ 30 ต่อกันเลย
และผู้โชคดีนั่นก็คือคุณเจนวิทย์แก้วคง ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลครับ
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์100 คันง่ายๆเพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน B12 ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคันโซคูณ2แล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง31กรกฎาคม2566ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าวเวลา 9:30 น.
ว้าว
ยินดี ด้วยค่ะยินดีกับคุณเจนวิทย์เป็นผู้โชคดีได้รับมอเตอร์ไซค์คันที่30ไปเลย
บอกเลยวันนี้จุใจมากได้ทั้งเศรษฐีใหม่ได้ทั้งเจ้าของมอเตอร์ไซค์คันใหม่นะคะสุดท้ายให้คุณกลมฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้หน่อยค่ะ
จริง
เราเห็นความจริงแล้วนะครับหนึ่งฝาก็เป็นเศรษฐีเงินล้านได้เพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นดื่มคาราบาวแดงทุกวันส่งฝาทุกวันผู้โชคดีคนต่อไปอาจเป็นคุณ
นี
ฮ่าฮ่า
่
นะครับ
รออยู่นะยังมีโอกาสนะมอไซค์ก็ได้แหมเพิ่งแจกไป30ยังเหลือตั้ง70คัน
ค่ะ อ่ะ ใช่
ผมจะมาจับแจกทุกวันอย่างนี้เลย
นะ
ต้อง
นะครับผม
สุดยอด
ส่งมาได้เรื่อยๆจนถึงวันที่ 31กรกฎาคมลุ้น
ค่ะ
ครับผม
ครับ
มอเตอร์ไซค์ทุกวันแล้วก็ลุ้นล้านอีก2ครั้งด้วยกัน
ค่ะ
ล้านแรกผ่านไปแล้วเดี๋ยวล้านที่2จะมาลุ้นกันต่อนะครับในช่วงต้นเดือนหน้านะครับกับล้านที่2วันเสาร์ที่
1 กรกฎาคม
1 กรกฎาคม
1ครับ
ค่ะลุ้นกัน
มาลุ้นพร้อมกัน
ครับส่งกันมาเยอะๆนะ
นะคะ ใช่ทำให้ถูกต้องตามกติกาเพียงแค่เขียนบีบส่งค่
เอาล่ะ ค่
คร
ะ
ะและมอเตอร์ไซค์คันต่อไปล้านที่2ล้านที่3จะเป็นของใครรอผู้โชคดีอยู่นะคะเพราะฉะนั้นส่งกันเข้ามาเรื่อยๆส่งกันเข้ามาเยอะๆตามกล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าทั่วประเทศหรือส่งมาได้ที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ
ับ
ค่ะ